กันนภัทรแจงม้วนเดียวจบ ยังไม่เลิกมารีเบรินเนอร์ หลังจากที่นักแสดงสาวอย่างมารีเบรินเนอร์นั้นครับออกมาเปิดเผยว่าตอนนี้ความรักกับแฟนหนุ่มอย่างกันนภัทร อินใจเอื้อนั้นกำลังมีปัญหา แต่ยืนยันว่าไม่มีเรื่องมือที่สามและเรื่องของครอบครัวฝ่ายชายไม่ปลื้มตามที่มีกระแสข่าวลือออกมา ซึ่งที่ผ่านมาก็มีเพียงฝ่ายหญิงที่ออกมาพูด แต่ล่าสุดนะครับหนุ่มกันออกมาเคลื่อนไหวเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้ว หลังจากเงียบมานาน โดยได้โพสต์ข้อความภาพลงใน ไอ จี ครับพร้อมกับระบุว่าผมเชื่อว่าทุกความรักมีช่วงที่ดีและช่วงมีอุปสรรค บางทีก็เกิดความไม่เข้าใจในกันและกัน ซึ่งก็เกิดขึ้นในกรณีของผม ผมยอมรับครับว่าเรามีการถอยหลังกันคนละก้าว ลองต่างคนต่างอยู่ จะได้มีเวลาทบทวนเรื่องของเราและตัวของตัวเอง แต่ผมไม่เคยคิดทำร้ายคนที่ผมรัก ล่าสุดเราได้คุยกันว่าทั้งคู่ยังพร้อมสู้เพื่อกันและกันต่อไปไหม และในวันนี้ผมยังมีโอกาสที่จะได้รักษาสิ่งที่มีค่าสำหรับผม ผมก็ต้องทำให้เต็มที่เหมือนเดิม ที่ผ่านมาการที่ผมไม่ได้ออกมาชี้แจงอะไร เพราะผมอยากพูดทีเดียวด้วยความมั่นใจ ถึงการเดินทางไปข้างหน้าว่าเราจะก้าวไปด้วยกันไหม แต่ระหว่างทางก็เกิดการวิพากษ์วิจารณ์ถึงการกระทำของผม และการที่ผมไม่ออกมาพูดถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น จนเกิดการพาดพิงถึงบุคคลรอบตัวผมหลายคน ซึ่งล้วนไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆ อยากแนะนำอะไรผมยินดีรับฟังครับ ส่วนใครที่อยากว่าอะไรใคร หรือโทษใคร ขอให้โทษผมคนเดียวครับ ผมขอรับผิดเองเพียงคนเดียว ขอโทษและขอบคุณที่เข้าใจนะครับ ซึ่งหลังจากที่หนุ่มกันนั้นครับได้โพสต์ออกไป ด้านสาวมารีเองนะครับก็เข้ามาคอมเมนต์ชูสองนิ้วให้ รวมถึงเพื่อนในวงการนะครับก็เข้ามาให้กำลังใจกันอย่างมากมาย เป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงนะครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ